สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย คลิปนี้จะ พูดถึง วันที่ สิบห้า พฤษภา ซึ่งเป็นวัน วิสาขะนะฮะบูชา ชาวพุทธคงทราบนะฮะ แล้วก็คงไปร่วมกิจกรรมกันมาแล้วคือเคยอ่ะ นั่นคือการเวียนเทียนนั่นเองนะครับ วันวิสาขบูชานั้นเป็นวัน พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนะฮะ ในคืนเดือน วิสาขะนะฮะ ก็ เมื่อเวียนบรรจบมาอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเชิญชวนประชาชนชาวไทยนี่แหละครับ อ่าซึ่งเป็นชาวพุทธจำนวนมาก นะ มาทำการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปนะ ของระบบระบอบการปกครองใหม่ ระบบระบอบเก่าก็จะต้อง จบยุคสมัยไปแล้วก็เกิดระบบระบอบการปกครองใหม่ขึ้น นะเพราะฉะนั้นก็ อยู่ในวงจร ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานเหมือนกันนะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทีนี้จะมีระบบระบอบการปกครองใหม่เกิดขึ้นแล้วล่ะ นะ ที่ประชาชนจะมีความมั่งคั่ง และมีทุนสำรองคนละสิบสองล้านบาท อ่า เมื่อนำบัตรประชาชน มาทำกิจกรรมนะฮะ สร้างประเทศไทยใหม่ ซึ่งจะเป็น ประเทศที่อยู่ไปบนพื้นฐานของ การปกครองแนวทาง พุทธนั่นเอง คือใช้ระบอบธรรมาธิปไตยนะฮะ โดยมีระบบสี่ฐานอำนาจ ขับเคลื่อนบริหารประเทศแทนระบบรัฐสภา ที่เราใช้อยู่เนี่ย ซึ่งดีกว่าระบบรัฐสภานะครับ และและก็ดีกว่าระบบการปกครองของโลกที่ใช้กันอยู่สามระบบนี้ คือระบบ Parliament ก็คือระบบรัฐสภาและระบบประธานาธิบดีและระบบกึ่งผสม ซึ่งระบบกึ่งผสมก็คือประเทศนั้นมีทั้ง ประธานาธิบดีนะและก็นายกรัฐมนตรีอยู่ในประเทศเดียวกัน นะ อันเนี้ย ประเทศไทยมีดีกว่า ด้วยระบบสี่ฐานอำนาจนะ ดีกว่าสามระบบที่โลกเขาใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้นะ เพราะนั้นเรื่องใหม่เนี่ยมันก็จะต้องเทียบได้กับการประสูตินั่นเอง นะ ในวันประสูติ สิบห้าเนี่ยที่จะถึงเนี่ยก็ควรจะได้รู้จัก นะ อ่าถือว่าผมมาประกาศเปิดตัว ถึงแม้ว่าจะไม่เป็นข่าวคึกโครม ก็เพราะว่าคนประกาศเป็นเพียงคนแรงงาน ที่คิดระบบได้ แต่คนทั่วไป เขาไม่เชื่อถือคนแรงงาน ดังนั้นคลิปผมก็จะเป็นเพียง คลิปที่อัปโหลดขึ้น YouTube เท่านั้นเองแล้วก็พูดอย่างที่ผมพูดนี่แหละครับว่า ประเทศไทย นะฮะ มีระบบระบอบการปกครองใหม่แล้วนะ ประสูติแล้วนะ ก็คือบัตรขึ้นแล้วนะ อ่ามีอยู่ในคลิปวิดีโอที่ผมทำเนี่ยนะฮะ มาแจ้งให้ทราบว่า มีการประสูติ เกิดระบบระบอบใหม่แล้วนะ ระบอบธรรมาธิปไตยที่มีระบบสี่ฐานอำนาจขับเคลื่อนประเทศอันเนี้ย เป็นการประสูติระบบระบอบปกครองใหม่ อ่ะ แล้วก็ ให้สี่ หลักการด้วยก็คือเราจะมีสี่แพลตฟอร์มอ่ะซึ่งจะนำประเทศ ขับเคลื่อนไปสี่แพลตฟอร์มนั้นก็ได้แก่หนึ่งระบบระบอบการปกครองใหม่อันที่สองก็คือ ประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยอันที่สามก็คือ วิถีชีวิตนะ ไอ้ไอ้ที่มนุษย์เป็นมนุษย์ทองคำวินัยนั้นจะเป็นระบบการค้าซึ่งจะทำให้ ท่านมีทุนสำรองคนละสิบสองล้านบาทนั่นแหละ ส่วนอันที่สามแพลตฟอร์มที่สามก็คือเป็นวิถีชีวิตที่ท่านจะมีเมืองอยู่สี่สไตล์นะ หมุนเวียนกันเพื่อ ลดบทบาทของ New World Order นะ เป็นการลดบทบาท New World Order เราจะ เป็นทางเลือกให้กับให้กับประเทศต่างๆได้เลือก ระบบการค้าแบบใหม่นะที่ไม่อยู่ภายใต้ New World Order เนี่ยมันเป็นทางเลือกใหม่ของของประเทศอื่นด้วยเหมือนกันนะ ส่วนแพลตฟอร์มที่สี่นั้นเป็นแพลตฟอร์มของพุทธนิกายใหม่นิกาย cosmic นิกายที่ ไม่มีพระแต่เป็นฆราวาสธรรม ปกครองประเทศเองอ่าเป็นพุทธนิกายใหม่ เป็นพุทธที่ฆราวาสธรรมเนี่ย ปกครองประเทศเองนะ แล้วก็มีฐานอำนาจอยู่ที่ฐานอำนาจ อยู่ในหนึ่งฐานอำนาจนั่นเองในในระบบสี่ฐานอำนาจเองดังนั้นทุก ทุกการตัดสินใจทุกการโหวต ทุกมติ นะ ก็จะผ่าน คณะกรรมการ พุทธ cosmic นี่เองนะ อย่างนี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นรัฐพุทธ ก็ได้นะเป็นแบบนี้นะฮะ ทีนี้ ถามว่าเมื่อเกิดแล้วแล้วอะไรตั้งอยู่ล่ะอ่าไอสิ่งที่จะตั้งอยู่ก็คือไอ้สี่แพลตฟอร์มนี่แหละครับเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ โดยสี่แพลตฟอร์มนี่เราจะขับเคลื่อน สี่แพลตฟอร์มนี้ไปแบบก็คือตั้งอยู่นั่นเองไปเรื่อยๆจนกระทั่งสี่สิบปี ก็ถือว่าปรินิพพานก็เหมือนกับพระพุทธเจ้าที่เผยแพร่อยู่สี่สิบปีนะฮะ ก็ได้ปรินิพพานไปที่เหลือก็จะเป็น แนวทางสำหรับประเทศอื่นที่จะดำเนินการต่อรถ คนรุ่นใหม่ก็จะเดินสานต่อเดินดำเนินต่อไป เป็นแนวทางนี้ต่อไป สืบต่อกันไปเรื่อยๆก็เหมือน หลักการเดียวของพระพุทธเจ้านั่นเองที่ เกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปเป็นไตรลักษณ์ นะโดยแสดงออกให้เห็นใน เดือน วิสาขะนั่นเองก็ บัดนี้ก็ได้บรรจบมาครบอีกครั้งหนึ่งก็เลยมาพูดรำลึกถึงนะเพราะว่าอีก ห้าวันก็จะถึงวันที่สิบห้าแล้วพอผมพูดนี้ก็ เรียกว่า เป็นวันที่เก้าเหลืออีกห้าวันก็วันที่สิบห้าแล้วนะ อ่าทีนี้งานที่ผมพูดมันจะเป็นข่าวหรือไม่ อันนี้ก็ ก็รู้อยู่แล้วว่าคนรายงานก็แค่อัปโหลด หรือไปบอกสำนักข่าวไหนเขาก็ไม่สนใจหรอกครับเรื่องแบบนี้นะแต่มาแจ้งให้ทราบว่า นี่คือสิ่งล้ำค่านะ ได้เกิดขึ้นแล้วนะ มีเรียบร้อยแล้วอยู่ในคลิปวิดีโอซึ่งคนไทย ต้องเรียนรู้ต้องเข้าดู นะ เรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจ ดูแล้วท่านก็จะเกิดปัญญาเป็นระดับโสดาบันธรรมาธิปไตยเลยนะครับ เป็นแบบนั้นนะฮะ ดูซิว่าในตำบลท่าน ใครจะได้ เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยเป็นคนแรกก่อนเหมือนสมัย พุทธกาลที่มีอัญญาโกณฑัญญะ นะเป็นผู้ได้เป็นโสดาบัน คนแรกก่อน <laughs> ก็ลองให้แต่ละตำบลไป ทำกิจกรรมแสวงหาดูสินะ ว่าตำบลใครจะเป็นคนแรกประกาศตัวก่อนอย่างเงี้ย อ่าหรือจะเอาเป็น เป็นกลุ่มก็ได้กลุ่มแรกมีสักสิบคนอย่างเงี้ยนะ กลุ่มแรกสักสิบคนดูที่ในในตำบลนั่นจะมี อ่า เจ้าบ้านคนไหนที่ ตื่นตัวก่อน นะ ก็จัดเป็นกิจกรรมของตำบลก็ได้นะฮะอย่างเงี้ยแล้วอีกหน่อยจะมีกิจกรรม อื่นมาให้จัดเป็นเวทีคอมมิชเมนต์ของตำบล ที่จะขึ้นไปจับมือกันว่า เราจะไม่ใช้ระบบระบอบเก่าแล้วที่ทำให้คนไทยแตกแยกกันเป็นข้างเป็นฝ่ายเป็นสีเป็น สลิ่มเป็น อะไรเงี้ยด่าทอกันอย่างเงี้ย ไม่ไม่สานต่อแล้ว ยกเลิกหมดเพราะว่ามัน เราเข้าใจผิดหมดเลยทั้งประเทศทำให้ยึดถือผิดเลยแตกแยกกันหมดเพราะฉะนั้น เกมที่เราแตกแยกกันอยู่เนี่ยก็ ประกาศยุติลงไม่ ไม่สานต่อแล้วแต่จะมา ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพระเจ้าเนี่ยสร้างระบบระบอบการปกครองใหม่ สร้างรัฐพุทธใหม่นะ สร้างประเทศไทยใหม่ ซึ่งจะเป็นประเทศไทยตัวจริงนั่นเองก็ควรจะได้เกิดสักที นะมันถึงเวลาต้องเกิดแล้วมาถึงยุครอสิบซึ่งเป็นยุคสกาวิไลนั่นหมายว่าไม่เอี่ยมอ่องไม่แวววาวไม่สุขสกาวิไลก็คือทิ้งประเทศไทยเก่าไปหมดแล้วได้ประเทศไทยตัวจริงเกิดขึ้นอ่า ทุกวันนี้เรายังไม่ได้เจอประเทศไทยตัวจริงเลยเราอยู่ในประเทศตัวปลอมมาตลอด นะ เพราะระบบระบอบการปกครองของเราและกลไกการปกครองของประเทศมันผิด เข้าใจผิดเขียนมาผิดร่างมาผิด เป็นรัฐธรรมนูญที่ผิด เราใช้รัฐธรรมนูญผิดประเภทกันมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน ถึงยี่สิบฉบับแล้วยังจะมีฉบับยี่สิบเอ็ดอีกนี่เป็นเรื่องที่ตลกมากเลยตลกสิ้นดี มันเรียกว่ามันสิ้น สิ้นไร้หนทางกันแล้วเหรอยังจะมียังจะสืบต่อสิ่งที่ผิดต่อไปอีกเหรอ ไม่มีใครฉุกคิดกันบ้างเลยเหรอ ว่านี่มันหลงทางกันแบบที่เรียกว่าโอ้โห นะ ต้องทิ้งได้แล้วฮะ นะ เพราะมีหลักวิชาที่ถูกมาให้ แล้วก็ควรจะเรียนรู้เสียเพื่อจะได้เกิด ปัญญาเป็นระดับโสดาบันธรรมาธิปไตยซึ่งจะต้องดูในคลิปวิดีโอที่ผมทำไว้ให้เก็บไว้ให้นี่ ดังนั้น วันที่สิบสี่ วันวิสาขบูชา ผมก็มาขอประกาศเปิดตัว แล้วก็อยากให้สื่อทั้งหลายนะร่วมนะ ประกาศส่งเสริมเปิดตัวด้วยนะ ร่วมเป็น วันวิสาขะด้วยเพื่อจะ ให้ประชาชนชาวไทยได้ตื่นรู้กันทั้งบ้านทั้งเมือง เกิดเป็นประเทศไทยใหม่ที่แท้จริง ได้แล้วนะฮะ วันนี้ก็มาเดินที่สวนนะครับ เจ้าหน้าที่ก็กทมก็กำลังทำงานกัน ทีนี้ในกทมนี่ก็กำลังมีการเลือกตั้งผู้ว่า ก็ควรจะเอาจังหวะการเลือกตั้งผู้ว่าเนี่ยนะฮะ มา เป็นการหักเห เปลี่ยนมุมเปลี่ยนทิศ เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเปลี่ยนระบบเปลี่ยนระบอบ เรียกว่าเปลี่ยนปฏิวัติกันเลยอ่ะ นะไอการเลือกตั้งเนี่ย มันจะต้องใช้หนึ่งโหวตใช่ไหมทีนี้ทุกคนมีหนึ่งโหวตอยู่แล้วคือบัตรประชาชนนั่นเอง นะทุกคนมีบัตรประชาชนทั้งนั้นเอง ไม่เพียงแต่คนกทมที่ใช้บัตรประชาชนหนึ่งโหวตตัวเองอะ ไปเลือก นะฮะ ต่อไปนี้เราไม่ต้องทำแบบเดิมๆอีกแล้วเพราะมันเป็นทำสิ่งที่ผิด เพราะการเลือกตั้งผู้ว่านี่ก็ผิดนะครับผิด มันเป็นการ สร้างรัฐอิสระขึ้นมา ผิดหลักนะไม่ถูกนะผิดหลักนะต้องยกเลิกในงานผมไม่สั่งยกเลิก นะฮะเพราะผิดหลัก นะ ถ้าเนื่องจากเราไม่รู้หลักวิชาถูกไงคนเขียนรัฐธรรมนูญก็ไม่รู้หลักวิชาที่ถูกก็เขียนผิดๆมาอย่างเงี้ยมันผิดกันทั้งประเทศเลยนะ ก็จะผิดทั้งประเทศเลย แยกถูกแยกผิดกันไม่เป็นเนี่ยมั่วกันอยู่นี่แหละครับเอาละ แล้วก็มีคำแก้ตัวด้วยนะนี่เป็นแบบไทยๆก็แบบไทยๆนี่แหละครับเป็นแบบที่ทำให้ประเทศเสื่อมเป็นประเทศป่วยแห่งเอเชียเนี่ยเป็นประเทศที่ พิลึกพิลั่นอยู่เงี้ยนะ คือไม่เข้าขายไม่ออกนะ ติดกับดักของตัวเองอ่ะ แล้วยังจะคุยอีกว่านี่แบบไทยๆอ่าถ้าใครมาอ้างเหตุผลแบบไทยๆนี่ก็เรียกว่าโอ้โห ทำลายประเทศไทยอย่างที่เรียกว่า โอ้โห เหมือน ร่วมกับฆาตกรต่อเนื่องทำลายประเทศไทย แบบไม่น่าให้อภัยได้เลยนะ แล้วคุณก็ไม่รู้ด้วยว่าทำสิ่งที่ผิดกับประเทศ เออเนี่ยแหละปัญหาประเทศอ่ะ เพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้คลิปวิดีโอที่ผมทำเพราะผมยืนยันว่าที่นี่ ทำถูกหลักวิชานะฮะทำตามหลักวิชานั่นเอง เอานะฮะ จงคิดซะว่าผมนี่คือ หนูมาช่วยราชสีห์กันซึ่งราชสีห์ติดบ่วงราชสีห์ก็คือประเทศทั้งประเทศ อันใหญ่โตเนี่ย หนีไม่รอดไปไหนก็ไม่รอด ติดบ่วงอยู่ ผมเป็นคนแรงงานคนหนึ่ง ก็ทำหน้าที่เป็นหนูนะฮะ กัดเชือกเพื่อให้ราชสีห์หลุดไม่ติดบ่วง ที่ติดกับดักตัวเองอยู่ทุกวันเนี่ยออกไม่ได้เนี่ยก็เพราะทำตัวเองนั่นเอง นะราชสีห์ก็ทำตัวเองมาติดบ่วงเอง นะ ออกไม่ได้ก็เหมือนประเทศไทยนั่นแหละครับติดกับดักตัวเอง อ่าเพราะว่า ไปติดยึดรัฐลัทธิรัฐธรรมนูญเด็กลัทธิรัฐธรรมนูญก็คือเชือกบ่วงนั่นเอง อ่าเราติดอยู่อย่างเงี้ย <laughs> เพราะฉะนั้นพอได้แล้วนะฮะอ่าผมคือหนู มาช่วยราชสีห์ มากัดบ่วงให้หลุดออกแล้วก็วิ่งนำหน้าพาราชสีห์ ไปสู่ทุ่งกว้างใหญ่มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์อ่าอย่างเงี้ยนะเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้น การเลือกตั้งผู้ว่าเนี่ย จงนำการเลือกตั้งผู้ว่าเนี่ยนะ อ่าเป็นหนึ่งเสียงของประชาชนที่จะใช้เนี่ยควรเอามาใช้ เลือก ผู้ว่าประเทศไม่ใช่เลือกตั้งผู้ว่ากทมนะ เปลี่ยนจากเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยเอาไปว่ามาเลือกตั้งผู้ว่าประเทศ ดีกว่าเพราะมันได้เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด แล้วได้กทมก็เสร็จไปด้วยไปโดยปริยายเสร็จไปด้วยอย่างแน่นอนเพราะว่า ประชาชนส่งเสียงมาทั้งประเทศเนี่ยมัน สี่สิบล้านเสียงมันทะลุอยู่แล้วยังไงกทมก็เสร็จอยู่ดีเพราะฉะนั้นจงเอาหนึ่งเสียงของท่าน นะ มาใช้ให้เป็นประโยชน์หนึ่งเสียงคือบัตรประชาชนอ่ะหนึ่งหนึ่งใบอ่ะหนึ่งเสียงอ่ะ สั่งกำหนดเลือกนะระบบระบอบใหม่นะ ไม่ต้องเลือกผู้ว่าหรอกครับเลือกไปก็ผู้ว่าทำอะไรไม่ได้ ไม่มีอำนาจอะไรที่ไปทำอะไรได้มากมายเงินทองก็ไม่ได้มีเยอะแยะ แต่ถ้าเอาหนึ่งเสียงของท่านนะครับ ไม่ใช่รณรงค์เฉพาะคนกทมนะรณรงค์ทั้งประเทศเลยไอ้หนึ่งเสียงเนี่ย แต่ว่าถือบรรยากาศเลือกตั้งผู้ว่านี้กำลังทำอย่างนี้เนี่ย อ่าเอามาเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเสียก็โดยสื่อทั้งหลายเนี่ย นะผมขอเป็น ม้ามืดม้ามืดนะฮะมาเป็นโค้งสุดท้ายก็คืออาทิตย์สุดท้าย ถ้าควรจะนำงานผมเนี่ยไปเปิดเผยนะ หลังวันที่สิบห้าพฤษภาเนี่ย เหลืออีกห้าเหลืออีกเจ็ดวันก็ เลือกตั้งแล้วเนี่ยนะเหลือเจ็ดวันก็เลือกตั้ง เพราะนั้น เพราะนั้นไอ้โค้งสุดท้ายเนี่ยม้ามืดควรจะได้ ได้รับเกียรติ อ่าเปิดเผยงานให้ประชาชนได้รู้ประชาชนก็จะได้รู้ว่าอ๋อ เฮ้ยหนึ่งเสียงเราจะไปเลือกทำไมผู้ว่าเลือกมามัน มันไม่ได้มีอำนาจทำอะไรได้มากมายสู้เอาหนึ่งเสียงนี้ไปเลือก ผู้ว่าประเทศดีกว่าก็คือเลือกตัวเองนั่นเองอ่ะเพราะผู้ว่าประเทศก็คือตัวท่านอ่ะ เลือกตัวท่านเองอ่ะนะ มาเป็นผู้ว่าประเทศเลยจำไว้นะฮะเลือกตัวท่านเองมาเป็นผู้ว่าเลยเอาหนึ่งเสียงนั่นเหมือนกัน นะไม่ต้องไม่ต้องให้เฉพาะคนกทมคนทั้งประเทศเลย ร่วมบรรยากาศนี้ด้วยเหมือนกันนะเลือกตัวเองนะเป็นผู้ว่าประเทศ นะเพราะเลือกตัวเองแล้วมันได้เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแล้วก็ได้กทมไปโดยปริยาย ทำไมจะไม่เลือกมันต้องเลือกสิครับเพื่ออะไรเพื่อเปลี่ยนประเทศไทยใหม่หมดเลยที่ประเทศไทยเก่าซึ่งเป็นประเทศไทยตัวปลอมอ่ะ แล้วจะได้เกิดประเทศไทยตัวจริงแล้วก็จะพบประเทศไทยตัวจริงกันสักทีเนี่ย เรื่องง่ายๆอย่างเงี้ยสื่อควรจะทำ อย่าไปเสนอของเก่าเลย ไร้สาระมันไม่ มันแก้ปัญหาไม่ได้หรอกครับ แล้วท่านไปดูวิธีแก้ในกทมผมแก้จราจรให้ขาดท่านเอาไปเปิดเผยได้เลยนะ ซึ่งไม่มี ของ ว่าคนไหนจะเสนอแบบที่ผมเสนอและทำได้ง่ายเร็วไว นะเพราะนั้นไอ้อาทิตย์สุดท้ายเนี่ย ถือว่าโค้งสุดท้ายก็ขอบรรยากาศ นะบรรยากาศ ของม้ามืด อ่ะ สื่อก็นวดควรเสนอของม้ามืดดีกว่าท่านไม่ต้องไปเสนอ พอฟังแล้วมันไม่มีอะไร เอาม้ามืดไปเสนอดีกว่ามันโอ้โหมันได้อย่างอลังการยิ่งใหญ่เลย คุ้มดังนั้นควรที่จะเสนอเรื่องนี้ นะจะจะทันหรือไม่ทันผมไม่รู้แต่ว่าผมพูดไว้ บอกว่า ถึงแม้จะเลือกตั้งไปแล้วนะเลือกผู้ว่าไปแล้วนะผมก็ไปยกเลิกอยู่ดีอะ ไม่มีไม่มีเลือกตัวผู้ว่าพอต่อไปยกเลิกอยู่ดีในระบบผมอะ เพราะนั้นเลือกไปก็ไม่มีความหมายนะ เอาละอันนั้นคือ เรื่องเลือกตั้ง นะครับ เรื่องเรื่องที่แล้วก็เป็นเรื่องของ วันที่สิบห้า วันวิสาขะนะ ผมก็ได้แจ้งอธิบายแล้วว่า ก็ควรจะเป็น วันที่คนไทยได้รู้ว่าการประสูติตรัสรู้ของพระเจ้านั้นน่ะ เรานำมาสร้างระบบระบอบ การปกครองใหม่ที่ประชาชนมีอำนาจ ปกครองประเทศเองอ่ะ มันจะดีกว่าดีกว่า ด้วยการ ร่วมกัน ให้กำเนิดระบบระบอบใหม่นะให้มันตั้งอยู่ นะ แล้วก็สิ้นสุดเมื่อสี่สิบปีอ่ะ อย่างเงี้ยนะฮะดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องของวันวิสาขบูชานะครับ ส่วนเรื่องของการเลือก ผู้ว่าก็อย่างที่บอก เลือกตัวเองดีกว่าเพราะมันได้เจ็ดสิบเอ็ดจังหวัด ได้กทมด้วยนะกทมก็อยู่ภายใต้ท่านควบคุมแล้วก็ยกเลิกการเลือกตั้งผู้ว่าถ้างานผมไม่ทันก็ ก็แจ้งให้ทราบด้วยว่าการเลือกตั้งผู้ว่านี่มันผิด มันเป็นรัฐอิสระ นะ ผิดนะ รัฐอิสระมีเยอะโดยเฉพาะองค์กรอิสระของประเทศไทยเนี่ยตั้งกันมานี่ถือว่าเป็นรัฐอิสระผิด ผิดหลักนะ อ่า รวมไปทั้งตอนนี้ก็มีข่าวเนี่ย บ้านเมืองฮอตร้อนๆของ นายอัจฉริยะเนี่ย นี่ก็สะท้อน องค์กรอิสระเหมือนกันก็คือ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็คือองค์กรอิสระ ก็คือรัฐอิสระเหมือนกันเป็นรัฐอิสระนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้ขึ้นกับประชาชน เขาจะไม่สนใจประชาชนหรอกครับเขาสนใจที่จะซื้อแต่ตำแหน่งกันเพราะเขาเป็นรัฐอิสระ เนี่ยประเทศไทยมันเพี้ยนไปหมดแล้วมันผิดหลักและดำรงอยู่มานาน ถึงเวลาที่จะต้องสั่งยกเลิกหมดนั่นเอง จึง ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานประเทศไทยก็ควรที่จะ ทำให้ปรากฏเสียในฐานะที่เป็น ประเทศพุทธก็ควรจะ รำลึก และทำตามเดินตามรอยแนวทางของพระพุทธเจ้า นะด้วยการให้ระบบระบอบการปกครองใหม่เกิดขึ้นแล้วให้มันตั้งอยู่ นะแล้วให้มันดับไปนี่อีกสี่สิบปีข้างหน้า แบบนี้จึงจะ เป็นการนำเสนอข่าวที่ดีและถูกต้องของสื่อทั้งหลายยูทูบเบอร์ทั้งหลายอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลาย แล้วก็ผมขอเชิญ หน่วยงานรัฐทั้งหลายแปรพักตร์นะตั้งแต่กองทัพไทย ข้าราชการทั้งหลายทุกกรมกองกระทรวงร่วมแปรพักตร์ ปลัดกระทรวงได้ด้วยนะฮะ พันล้านบาทคนละพันล้านนะครับ นะกองทัพไทยก็ได้เหมือนกันคนละพันล้าน พบทบทั้งหลาย นะครับ คือการจ่ายเงินค่าแปรพักตร์นี่มันง่ายกว่าที่จะไปต่อสู้ นะในการเปลี่ยนระบบระบอบเปลี่ยนอะไรเนี่ย มันมีความเสียหายแต่ที่นี่ ใช้กระสุนหรืออาวุธในการเปลี่ยนแปลงเนี่ย นะฮะเป็น ค่าแปรพักตร์นั่นเองนะครับก็ไปดูในคลิปอื่นๆต่อๆตอนต่อๆไปที่ผมจะอธิบายว่า เราแปรพักตร์กันอย่างไรเราจึงเป็น ต้นแบบของโลกเพราะเราจะเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ดังนั้นต้องใช้ซอฟต์พาวเวอร์ที่เรามีอยู่ นะครับ สั่งเปลี่ยน ง่ายๆด้วยการ แปรพักตร์และรับค่าแปรพักตร์ไปนะฮะเอาละ ผมก็เสนอ ในช่วงคลิปแรกๆไว้เท่านี้ก่อนแล้วที่เหลือท่านก็ ต้องใช้คำว่าต้องศึกษาเพราะเราเสียเวลาทำมาหากินกัน หนึ่งเดือนเพื่อจะได้เงินเดือนแล้วก็กินแค่เดือนชนเดือนไปเงี้ยมันไม่เกิดประโยชน์ มันควรที่จะต้อง สร้างเวลสร้างความมั่งคั่งมากกว่านี้เพราะฉะนั้นการนั่งดูงานของผมเนี่ย นะครับ ใช้เวลาสัก สี่ห้าวันหรืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็ควรที่จะนั่งดูกันให้เข้าใจจนเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย นั่นแหละครับท่านก็จะ เป็นคนไทยตัวจริงแล้วก็ ทำให้ประเทศไทยตัวจริงได้เกิดขึ้นด้วยเพราะท่านจะต้องออกคำสั่ง อ่ะสั่งให้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ท่านใดมีองค์ความรู้ความสามารถก็เชิญนะครับที่นี่ ท่านจะกลายเป็นทีมอัศวินภารกิจแต่ไม่ใช่อัศวิน บุคคลนี้นะไม่ใช่ <laughs> อันนี้เลือกตั้งผู้ว่าอันนี้เราก็ไม่เอาอยู่แล้ว แต่ว่าทีมอัศวินภารกิจเนี่ย ใครที่มีองค์ความรู้เนี่ยมาประกาศตัวประกาศตนได้เลยว่า มีทีมที่จะแก้ปัญหาประเทศอย่างนั้นอย่างนี้ทำ scenario มา รัฐรับซื้อหมดนะพอถึงเวลามีเหตุการณ์จริงก็จะเรียกมาใช้ อันเนี้ย นะฮะก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ คนที่เขาอยากจะ แก้ปัญหา เขาจะได้ มีช่องทางแสดงออก เพราะว่าคนเก่งคนมองอะไรเป็นประเทศไทยเนี่ย มีเยอะ แต่เขาไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือไง ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือมันไปไม่เป็นมันไม่ถูกเพราะว่า มันไปขัดไอ้ตัวใหญ่ๆหมด แต่คราวนี้เรา เอาตัวใหญ่ๆหมดลงหมดเลยไม่เหลือเลยเพราะมันเปลี่ยน ระบบระบอบกันใหม่หมด นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ประเทศเนี่ยคล่องตัวยิ่งขึ้น เจริญเติบโตเร็วไวยิ่งขึ้น ล้ำหน้าแซงประเทศอื่นได้ไวขึ้น มันก็จะก้าวไปสู่การเป็น ชาติมหาอำนาจได้ง่ายและไวยิ่งขึ้นนั่นเอง ดังนั้นจึงขอเชิญทุกท่านเข้าเรียนรู้คลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตย ทำเตรียมไว้ให้แล้ว เป็นรถแบบสองเลยเป็นรถแบบสอง ท่านจงออกท่านจงศึกษารถแบบสองแล้วไปเทียบกับรถแบบหนึ่งของตู่ดูแล้วจะเลือกรถแบบไหนระหว่างรถแบบหนึ่งกับรถแบบสองนะครับโอเคครับ ผมก็ทิ้ง ทิ้งคำถามนี้ไว้ให้นะแล้วก็ challenge ด้วยขอ challenge ว่าท่านจะเลือกรถแบบหนึ่งหรือรถแบบสองนะครับ ก็ที่นี่ยินดีต้อนรับท่านครับ อ่าขอเชิญสมัครเข้ามาร่วมสร้าง ประเทศไทยใหม่กันทุกๆท่านครับที่นี่ยินดีต้อนรับ สวัสดีครับ